Jaha.
สวัสดีทุกคนจ้าวันนี้ เป็นอีกหนึ่งวันเลยจ้ะ เข้าป่าเก็บผลไม้ อากาศก็ หมอกลงจ้ะ เข้าป่าตามเคยเนาะ ป่าที่ว่าทางเข้าลึกๆที่ออเคยถ่ายไลฟ์สดให้ทุกคนได้ดูจ้ะ ไปตักผลไม้กันจ้ะ ทางเดินก็ ยากลำบาก ประมาณนี้แหละจ้ะ ก็จะ เข้าป่าที่เก็บผลไม้ได้จ้ะ บางทีก็หลงหม่องก็มี ลำบากจ้ะป่านี่ แต่มันก็ไม่ได้มีป่าลำบากเสมอไปจ้ะแต่ว่า ปีเนี้ยผลไม้มันไม่ดกจ้ะ ป่าใกล้ถนนเขาก็ ไม่ออก เวียดนามเก็บไปหมด เราก็ ต้องหาป่าที่ ลึกๆจ้ะ ที่เขา เข้าไม่ถึงนะจ้ะ อันนี้ก็ ทะลุอีกป่าหนึ่งจ้ะ ตรงนี้จะเป็น ทุ่งหญ้าเขาจ้ะ หมอกลงประมาณนี้ ผ่านตรงนี้ แล้วก็เข้าไปอีกมองหนึ่งจ้ะ พอ ผ่าน ทุ่งหญ้ามา ก็ เขาอีกป่าหนึ่งจ้ะ ป่าแรกไม่มีผลไม้ ใยแมงมุมเต็มเลยจ้ะ ดูใยแมงมุมค่ะ เธอปล่อยใยบางๆ อันนั้นน่ะสวย ใยนี่สวย ดูเป็นบ้านยังไง ใยแมงมุมก็ เต็มเลยจ้ะใยแมงมุม เขาปล่อยใหญ่เป็นบ้าน เป็นตะข่ายเนาะ เป็นตะข่ายแบบนี้ ไป ทะลุไปอีกป่าหนึ่งกันให้ที่เกิดอ่ะ ถึงป่า ที่จะเก็บแล้วจ้ะ แต่ ข้างหน้าเขาไม่ดก ด้านหลังๆเขาดกจ้ะ แฟนก็เดินนำหน้าไปเนาะ เดี๋ยวเราไปเก็บกันดีกว่าจ้ะ ถึงที่หมายกันแล้ว มาตักกันเลยจ้ะ สองคุพอจ้ะ คุแปลว่ากระถางเลยถัง คุภาษาโคราชจ้ะแปลว่าถัง เดี๋ยวพี่เขาจะไม่เข้าใจจ้ะ แปลโคราชจักหน่อยได้จ้ะ มาดูทางนี้ ก็พอได้อยู่จ้ะ ด้านหลังสุดเลยนะจ๊ะ สุดป่าเลย นี่จ้ะพอได้อยู่ ดกๆแบบนี้จ้ะ ได้แล้วจ้ะหนึ่งคุ แฟนอยู่มุมนู่นจ้ะออยู่อีกมุมหนึ่งเนาะเดี๋ยวเองมาเก็บตรงนี้กัน ไม่มีอะไรที่ได้มาง่ายๆจ้ะ ทุกอย่างก็ล้วนแล้วแต่ จะอดทนของแต่ละคนจ้ะ อยากได้มาก ก็ต้องขยัน จะมานั่งนอนกินเป็นคุณนาย ไม่ได้ตังค์หรอกจ้ะ เนาะ มี คนคอมเมนต์ว่า มาดาม เป็นมาดามไม่จำเป็นต้องเข้าป่าหรอก เงินมีเยอะแยะ เขารู้ได้ยังไงจ๊ะ มาดามรวยทุกคนเนาะ คำว่ามาดามมันก็ไม่ใช่ว่าเป็นคุณนาย perfect เสมอไปจ้ะ อยากให้รู้ได้ว่า อ้อเป็นแค่ เมียฝรั่งบ้านนอกบ้านนอก จะจนจะรวยก็ต้องทำงานจ้ะ เงินอยู่ในป่า ถ้าไม่ทำก็บ้าแล้วจ้ะ ไปหาตรงไหนวันละ 3-4 พัน วันนี้เอา2คู่ ได้ 3,000 ก็พอจ้ะ เพราะว่า ป่าลึกออกจากป่าไม่ไหว บางป่าก็ไม่ได้ลึกดอกจ้ะ ไม่ได้ลำบากเสมอไปดอกจ้ะ มันก็มีลำบากมั่ง มันมีใกล้ทางมั่ง หลากหลายสไตล์ แล้วแต่จ้ะ แต่ถามทำงานมันก็เหนื่อยลำบากทุกคนเลยจ้ะ แต่ผลที่รับมา มันคุ้มค่า มันได้เงินเยอะ เนาะ สู้จ้ะ สู้เพื่อเงิน จะยากดีมีจนทุกคนก็ต้องทำงานจ้ะ เงินไม่ได้หล่นจากท้องฟ้าลงมา ผัวฝรั่งไม่ใช่ธนาคารนอกจ้ะ เขาก็เป็นมนุษย์เงินเดือนคนหนึ่งนี่แหละจ้ะ เขาก็ทำงานคือเองนี่แหละจ้ะ มัวแต่ไปนอนกินล้างผลาญเขา สักวันหนึ่งเขาก็อาจจะถีบหัวส่งจ้ะ คลิปนี้ออก็ขอลาเพียงเท่านี้เลยจ้ะ ขอบคุณที่ติดตามรับชมอ้อจ้ะ บ๊ายบาย